โอ้โหเพื่อนๆครับ ตอนนี้ครับ ผมดีใจมากกว่าเจอดาราอีกครับ ดีใจมากกว่าเจอพี่นุ่นตัวจริง ๆ อีก เพราะว่าคนที่ยืนอยู่ข้างๆผมคนนี้นะครับคือคนที่คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการประกวดลำยองมาครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่เขาหน่อยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
น้องโมเมค่ะ หมายเลขสี่สิบสี่ค่ะ ฟ้ารางวัลที่หนึ่งค่ะ
ครับผม ชื่อน้องโมเมนะครับ หมายเลข สี่สิบสี่ ตอนนี้นี่มีคอนเซปต์แต่งเป็นลำยองตอนเป็นซิฟิลิสแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ เริ่มตายแล้วค่ะ
ใกล้ๆจะตายแล้วนะครับ
ใกล้แล้ว
ลักษณะอืดแล้วด้วย เพราะว่า <laughs> ครับผมเออขอถามว่าแต่งตัวนานไหมครับกว่าจะได้อย่างนี้
ชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอครับ
ค่ะ เพราะว่าเรามีสำเร็จอยู่แล้วค่ะ ตอนนั้นเราไปประกวดฮาโลวีนค่ะ
อ๋อ
แตงอะค่ะ
เออเรื่องอื่นเรื่องซิฟิลิสนี้ผมไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ที่ผมสงสัยมากคือทำไมลำยองเวอร์ชั่นนี้โทษนะครับทำไมนมโผล่ด้วยล่ะครับ
อ๋อรุ่นพิสดารค่ะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวจะมีนะคะ ตอนต่อไปค่ะ พิสดารจริงๆ
อ๋อที่จบไปนี่เป็นทองเนื้อเก้าภาคปกติ แต่ว่าเอ่อเวอร์ชันต่อไปจะเป็นทองเนื้อเก้าภาคพิสดารเหรอครับ
พิสดารเลย นี่ลำยองไม่มีผัวแค่หกเจ็ดคนนะคะ มีเป็นโหลค่ะ
มีเป็นโหลเหรอครับ โอ้โหโอเคครับเรียกว่าสุดยอดมากครับยังไงก็ยินดีด้วยนะครับกับตำแหน่งที่ได้ ขอบคุณมากนะครับ